ข้อความจาก Virillon สวัสดีครับมนุษย์ทั้งหลาย ผมคือ Virillon จากกองบัญชาการอัชตาแห่งกาแล็กติก และผมกำลังพูดคุยกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ของท่านในนามของพี่น้องกาแล็กติกของท่านวันนี้ผมจะเปิดเผยคำโกหกที่ฝ่ายมืดสร้างขึ้นต่อไปเหตุผลที่พวกเราเหล่าแสงสว่างแห่งกาแล็กติกนำความจริงมาสู่มนุษยชาติเพราะทุกคนจำเป็นต้องรู้ทั้งหมดเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าในกระบวนการสู่การตรัสรู้หากปราศจากการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงในโลกของท่านท่านก็จะติดอยู่ในห้วงความถี่ต่ำโดยไม่มีโอกาสได้ก้าวไปสู่ความถี่ที่สูงขึ้น อารยธรรมมนุษย์ของท่านคิดว่าการไปสู่มิติที่ห้าเป็นกระบวนการง่ายๆ ซึ่งสามารถทำได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องมีการเตรียมตัวทางจิตวิญญาณใดๆ หากเป็นเช่นนั้นจริงมันคงเกิดขึ้นไปนานแล้วการก้าวไปสู่อาณาจักรแห่งแสงที่สูงขึ้นนั้นจำเป็นต้องละทิ้งอัตตาของมนุษย์และปล่อยให้จิตวิญญาณเข้ามาควบคุมร่างกายของมนุษย์อย่างเต็มที่ไม่ใช่ควบคุมจิตใจการดำรงชีวิตในมิติที่ห้าขึ้นไปนั้น มีมาตรฐานที่สูงขึ้นคือการเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงมิติสูงที่เปี่ยมด้วยศักยภาพผู้บริสุทธิ์ห่วงใยเอื้อเฟื้อและพร้อมรับภารกิจใดๆเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นที่ต้องการสิ่งที่คุณยอมรับและยอมให้เกิดพฤติกรรมเชิงลบมากมายหลากหลายรูปแบบในสังคมของคุณในเมทริกซ์สามมิติในขณะนี้มันจะไม่เกิดขึ้นในความเป็นจริงของเรา พวกเราสิ่งมีชีวิตแห่งแสงแห่งกาแล็กซี่ไม่ต้องการมนุษย์คนใดที่มีความมืดมิดอยู่ภายในและสนใจแต่ตัวเอง โดยไม่สนใจการเปลี่ยนแปลงมนุษย์จำเป็นต้องชำระล้างตนเองด้วยการทำสมาธิอย่างเงียบๆโดยการปล่อยแสงสว่างเข้าสู่ร่างกายและหยุดเสพสุขกับพฤติกรรมเดิมและอารมณ์ด้านมืดทั้งหมดที่มาจากเหล่ามารร้ายมนุษย์หลายคนรับใช้ความมืดโดยไม่รู้ตัวลองมองไปรอบๆแล้วดูด้วยตัวคุณเองว่ามนุษย์ทำสิ่งเลวร้ายมากมายเพียงใดในแต่ละวันโลกของเรามีความซับซ้อนและต้องการความทุ่มเทอย่างแรงกล้าในการรับใช้แสงสว่างผ่านความรักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆมนุษยชาติโดยรวมจำเป็นต้องหยุดการเอาแต่ใจตนเองและวัตถุนิยมเพราะโลกนี้มีสิ่งเหล่านี้มากเกินไป นี่คือหนึ่งในเหตุผลหลักที่พวกคุณไม่ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มีใครใช้ระบบเงินตราใดๆในระดับห้ามิติขึ้นไปเราทำหน้าที่ของเรา โดยเปล่าประโยชน์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆความจริง ก็คือมนุษยชาติยังคงเชื่อมั่นในผู้นำของพวกเขาและปล่อยให้พวกเขาฆ่ามนุษย์แม้กระทั่งเด็กทารกที่กำลังอดอยากจนตายทางกายและไม่ได้ทำอะไร เพื่อหยุดยั้งการกระทำชั่วร้ายเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ามนุษยชาติในฐานะอารยธรรมยังไม่พร้อมที่จะก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นของสันติภาพและแสงสว่างโลกของคุณยังคงอยู่ภายใต้ความโกลาหลซึ่งจะไม่หายไปเว้นแต่คุณจะยกระดับจิตสำนึกส่วนรวมให้สูงพอมนุษย์จำเป็นต้องหยุดการเป็นเหยื่อและรอการช่วยเหลือพวกเขาต้องกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตของตนเองพึ่งพาตนเอง นี่เป็นหนทางเดียวที่มนุษยชาติจะกำจัดเหล่าผู้นำฝ่ายมืดออกจากอำนาจและก้าวไปสู่โลกใหม่ห้ามิติ มิฉะนั้นมนุษยชาติจะล้มเหลวในการก้าวขึ้นสู่อำนาจและจะหายไปในฐานะอารยธรรมโดยผู้คนจำนวนมากเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่มีการสั่นสะเทือนต่ำหากพวกเจ้าไม่ยืนหยัดเคียงข้างกันเพื่อต่อต้านความชั่วร้ายพวกเจ้าก็จะอยู่ไม่ได้นานในฐานะเผ่าพันธุ์ในจักรวาลเราไม่ได้รับอนุญาตให้และจะไม่ทำทุกอย่างเพื่อมนุษย์ นี่ไม่ใช่กระบวนการวิวัฒนาการของอารยธรรมใดๆเนื่องจากมีบทเรียนสำคัญที่มนุษยชาติจำเป็นต้องเรียนรู้ในอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลของจักรวาลพวกเจ้าควรจะสามารถยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองให้ได้ด้วยการรวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นอิสระและสามารถปกป้องตนเองได้ ด้วยวิธีที่มนุษย์ส่วนใหญ่กำลังก้าวไปสู่การปลดปล่อยดาวเคราะห์ของตนเองเพียงรอให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปด้วยตนเองเผ่าพันธุ์มนุษย์คงอยู่ได้ไม่ถึงสัปดาห์หากปราศจากการปกป้องจากเราในอวกาศความมืดทั้งหมดจำเป็นต้องหายไปจากโลกของพวกเจ้ามันจะไม่หายไปเองเพียงแต่รอให้คนอื่นกำจัดมันออกไป เมื่อเร็วๆนี้พันธมิตรของคุณได้ดำเนินการทางทหารร่วมกับหน่วยรบพิเศษเพื่อโจมตีฐานทัพใต้ดินของผู้นำฝ่ายมืดซึ่งกำลังดำเนินการค้ามนุษย์และปฏิบัติการอวัยวะบุคลากรทางทหารของฝ่ายมืดทั้งหมดถูกกำจัดและมนุษย์ทุกคนในฐานทัพนั้นก็ได้รับการปลดปล่อยหลังจากผ่านไปไม่กี่วันพวกเราชาวกาแล็กติกได้ส่งผู้บัญชาการคนหนึ่งของเราเท่าฮารีขึ้นยานอวกาศไปยังโลกแห่งความเป็นจริงของคุณเพื่อทำลายฐานทัพใต้ดินให้สิ้นซากภารกิจนี้ประสบความสำเร็จในตอนกลางคืนส่งผลให้ภูเขาไฟชินาโมเอดาเกะในญี่ปุ่นปะทุขึ้นอย่างรุนแรงและยังคงดำเนินต่อไปจนถึงเวลากลางวัน ยานกาแล็กติกได้เปิดฉากขึ้นชั่วระยะเวลาหนึ่งทางซ้ายของควันภูเขาไฟก่อนที่จะหายตัวไปและออกจากฐานทัพเราจะยังคงปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนบนท้องฟ้าและอวกาศของคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันบนมาเธอร์ไกอา ขอบคุณท่านทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติกโปรดรับการสนับสนุนจากผม ปลดปล่อยตัวเองจากความมืดมิดด้วยการดับความชั่วร้ายทั้งหมดออกไปจากโลกของคุณด้วยแสงสว่างและตามด้วยการกระทำ Virillon ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส ทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กซี่